คลิปนี้ก็จะเป็นทฤษฎีบทของโรและทฤษฎีบทค่าเฉลี่ย ผมจะมาพูดถึงทฤษฎีบทของโรก่อนเลย เรื่องนี้มันจะแตกมาเป็นเทเลอร์แมคคารินของซีรีส์อนุกรมอะไรของมันอะ แต่คุณต้องเข้าใจความรู้พื้นฐานก่อน ทฤษฎีบทของโรผมจะบอกถึงเรื่อง ทฤษฎี ให้ y เท่ากับ fx นะ มีความต่อเนื่อง บนช่วงปิด AB AB เป็นเลขจำนวนจริง โอเค และหาอนุพันธ์ได้ บนช่วงเปิด AB บนช่วงเปิดตัวนี้นะ ถ้า FA เท่ากับ FB ความหมายที่ A ได้ค่า x ตัวหนึ่ง b นี่ค่า x อีกตัวหนึ่งแล้วปรากฏว่าค่า y เนี่ยเท่ากันนะตำแหน่งนี้ แล้วต้องมี อย่างน้อย1จุด บนช่วงเปิด AB เนี่ย ที่ ทำให้ f prime c เนี่ย เท่ากับ0ความหมายคือ c นี่เป็นสมาชิก อยู่ในช่วงเปิด AB เนี่ยแหละ ตัวนี้ ถ้าคุณดูรูปนะหลักการของมันก็คือฟับผมวาดรูปแกน x กับแกน y ให้ แล้วปรากฏว่ามีกราฟอยู่กราฟหนึ่งปุ๊บ ผมตัดมาที่นี่ฟับ นี่คือค่า แกน x อันนี้เป็นตำแหน่งที่ x เท่ากับ a ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ x เท่ากับ b เขากำลังพูดถึงเส้นที่ขนานเนี่ยเส้นที่ขนานกับแกน x เนี่ยถ้าผมลากขึ้นไปมันจะมีจุดอย่างน้อยจุดหนึ่งสังเกตว่าที่ตำแหน่ง FA กับ FB จะมีค่าเท่ากันอันนี้ FB เนาะอันเนี้ย FA มีค่า y เป็นค่าเดียวกัน แสดงว่าถ้าผมเลื่อนเส้นนี้ขึ้นไปจรดข้างบนเนี่ยนะ นี่คือจะเป็นตำแหน่งที่เกิดตัว C เนี่ยแหละคือ f prime c เนี่ยเท่ากับ0นี่คือประเด็นถ้าผม มันจะสามารถหาค่าได้หนึ่งค่าที่มีความชันเท่ากับแนวราบ ถ้ามีค่า fa กับ fb ที่เท่ากัน โอเคเนาะ นี่คือลักษณะของมัน แต่ก่อนที่คุณจะพิจารณาในลักษณะของทฤษฎีบทของโรเนี่ยดู คุณต้องพิจารณาอยู่2ส่วนเนี่ย ฟังก์ชันต้องต่อเนื่อง ข้อแรกนะฟังก์ชัน ต้องต่อเนื่อง บนช่วงปิด AB อันดับแรกที่คุณต้องพิจารณา 2. อนุพันธ์ของฟังก์ชัน ต้องหาค่าได้นะ หาค่าได้ บน ช่วงเปิด AB แค่นี้ แล้วคุณก็หาไอ้ตัวนั้นน่ะข้อ 3 คุณจะพิสูจน์ว่า FA เท่ากับ FB เนี่ย โอเคเนาะ ได้เท่าไหร่ แล้วคุณจะหาตัว C ตัวนั้นได้ อันนี้คือที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนี่คือทฤษฎีบทของมัน แล้วเดี๋ยวมาดูโจทย์ดีกว่าคุณอาจจะงงๆว่าเอ๊ะยังไงคุณจะหาจุด C ที่อยู่ระหว่าง AB ที่มีค่า y เท่ากันได้ยังไงด้วยทฤษฎีบทของโร โอเคแค่นี้ก่อน ตัวอย่างที่ 1 ทฤษฎีบทของโรนะกำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 4x จงหาจุดบนช่วงปิดลบ2ถึง2ที่มีอนุพันธ์เป็น0นี่คือทฤษฎีบทของโรโอเคคุณต้องเช็คกฎก่อนเลย 1 f(x) เท่านี้เนี่ยต่อเนื่องหรือเปล่าบนช่วงนี้ x กำลัง3ลบ 4x ก็บอกไปต่อเนื่อง ทุกจุด บนเนี่ยลบ2 3ลบ2 2ขอโทษ นี่นะต่อเนื่องทุกจุดเพราะอะไร คุณกลับไปดูในเรื่องความต่อเนื่องนะถ้าเป็นฟังก์ชันพหุนามมันจะต่อเนื่องทุกจุดอยู่แล้วถ้าไม่มีตัวส่วนเป็นศูนย์หรือติดในรูทในเลิศอะไรเงี้ยมันต่อเนื่องแน่นอน 2ผมหาอนุพันธ์ f อะไร f prime x ก็ได้เป็น 3x กำลัง2ลบ4คุณก็บอกว่าแน่นอนในจุดนี้บนเนี้ยบนช่วงเปิดนะลบ2ถึง2คุณสามารถเอาเลขอะไรก็ได้ใส่เข้าไปในนี้ได้ทั้งหมด ก็บอกว่าหาอนุพันธ์ ได้บนช่วง เปิดลบ2 2เนี่ยข้อ1ข้อ2ผ่านละ ข้อ3คุณเช็คก่อนเลยว่า f 2มีค่าเท่าไหร่ f ลบ2ก่อนได้เท่าไหร่ เอาลบ2ใส่ไปในนี้เป็นไร ลบ2กำลัง3ลบ4คูณลบ2ลบ8บวก8ได้อะไรเนี่ย0กับ f 2ก็คือ2กำลัง3ลบ4คูณ2นี่ก็เป็น8ลบ8นี่เป็น0คุณเห็นแล้วว่า f ลบ2เท่ากับ f 2เพราะฉะนั้นจะมีค่า c ที่อยู่ตรงกลางแน่นอนที่มันไม่เชิงตรงกลางมันมีค่า c ที่ทำให้อนุพันธ์เป็น0โอเค จะได้ เพราะฉะนั้นมีค่า c ที่เป็นสมาชิกอยู่ในอะไรช่วงปิดลบ2ถึง2เนี่ย ทำให้ f prime c เท่ากับ0เพราะฉะนั้นไอ c ตัวนั้นคืออะไรดู f prime คุณหามาแล้วนี่มันจะเป็น 3c กำลัง2ลบ4เนี่ยเท่ากับ0ผมลากมานี่นะก็จะเป็นอะไร 3c กำลัง2เท่ากับ4ลงมาบรรทัดไหน c เดียวผมขอตรงนี้แล้วกัน c กำลัง2เท่ากับ4ส่วน3ถอด square root c เท่ากับบวกลบอะไร2ส่วน root 3นั่นเองเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นผมก็จะมาหาค่าไอ้2ส่วน root 3เนี่ยคุณลองไปดูมันจะอยู่ใน นี้แหละในลบ2ถึง2เนี่ยแหละ คุณก็หาค่า y มาดิ เพราะฉะนั้น จุดที่ทำให้ f prime c เท่ากับ0คืออะไร x เป็น2ส่วน root 3คุณเอาไปใส่เองนะผมขี้เกียจแทนให้ดูมันจะเป็นลบ16ส่วนอะไร3 root 3นี่คือค่า y ของมัน กับอีกตัวหนึ่งลบ2ส่วน root 3คุณเอาค่า x ตัวนี้ไปใส่ในสมการเริ่มต้นเหมือนกัน คุณจะได้16ส่วน3 root 3นั่นเอง นี่แหละ ที่ทำให้ f prime c มีค่าเท่ากับ0จบละ ตัวอย่างที่ 2 ของทฤษฎีบทของโร กำหนดให้ f(x) เท่ากับ cos x เมื่อ x เป็นสมาชิกช่วงปิดของพายส่วน2ถึง3พายส่วน2จงแสดงว่า f(x) สอดคล้องเงื่อนไขของทฤษฎีบทของโรและหาค่า c คุณก็ต้องพิสูจน์ไอ้3ข้อที่ผมบอกนั่นแหละข้อ1คืออะไร f(x) คือ cos x ถ้าคุณรู้จักกราฟของ cos x นะ ก็จะเห็นชัดเจนว่ามันต่อเนื่อง ทุกจุด บนช่วงปิดพายส่วน2ถึง3พายส่วน2นี่แต่หมึกเยิ้มนิดนึง 2 f prime x diff ดิ diff cos อะไรลบ sin x กราฟ sin แต่มันติดลบ ก็ไม่เป็นไร มันสามารถหาอนุพันธ์ได้ ทุกจุด บนช่วงเปิดพายส่วน2กับ3พายส่วน2คุณสามารถใส่ได้หมดเลยไม่มีจุดใดที่หาอนุพันธ์ไม่ได้ 3 คุณต้องเช็คว่า f ของพายส่วน2กับ f ของ3พายส่วน2เท่ากับเท่าไหร่แล้วมันเท่ากันหรือเปล่า ผมก็เลยบอก f พายส่วน2ก็เท่ากับเท่าไหร่ cos พายส่วน2ก็คือ0 cos 90 องศานั่นแหละ แล้วคุณเช็คอีกทีหนึ่ง f อะไร3พายส่วน2ก็คือ cos ของ3พายส่วน2อันนี้มุม270 องศานะถ้าแปลเป็นองศาก็คือ0นี่แหละค่า cos คุณสรุปแล้วดังนั้นอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือ f พายส่วน2เนี่ยมีค่าเท่ากับ f ของ3พายส่วน2มีค่าเท่ากับ0ซะงั้นเท่ากันนั่นเอง คุณก็สรุปได้ว่าเพราะฉะนั้น fx เป็นไง สอดคล้อง กับเงื่อนไขทฤษฎีบทของโล นี่คุณสรุปละลอลิง แต่ประเด็นว่าเขาต้องการให้หาค่า c ดิที่อยู่ตรงกลางระหว่างนั้นน่ะ ค่า c ที่อยู่ระหว่างจะบอกว่าตรงกลางมันก็ไม่เชิงเนาะโอเค หาค่า c เพราะฉะนั้นเป็นไงต่อดังนั้นมีค่า c แน่นอนมีค่า c ที่ทำให้ดังนั้น มี f prime c เท่ากับ0แน่นอนเมื่อ c เป็นสมาชิก อยู่ในช่วงปิดนี่แหละของเขาล่ะพายส่วน2ถึง3พายส่วน2คุณก็หามาเลยดิฟคุณดิฟมาแล้วนี่ เพราะฉะนั้นลบ f prime c f prime c ก็คือลบ sin c เท่ากับ0เอาลบคูณตลอด sin c ก็เท่ากับ0 c เท่ากับเท่าไหร่ sin อะไรได้0มั่งที่อยู่ระหว่างพายส่วน2กับ3พายส่วน2คือระหว่างมุม90ถึง270มันก็จะเป็นค่า พายคือไซน์ไอ้180องศานั่นแหละเสร็จละ จุดที่ว่าคือ ที่ ทำให้ f prime c เท่ากับ0คือคุณก็ตอบในพิกัด x y แหละ x เป็นอะไรพาย ส่วนค่า y เป็นอะไรคุณต้องเอาพายใส่ในสมการเริ่มต้นนะอย่าไปใส่ในตัวดิฟนะ cos pi cos pi ผมใส่ให้เห็นเลยเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันนั่นคืออะไร pi กับ cos pi คือลบ1 cos 180เสร็จแล้ว